โอเควิ่งให้ดูสักรอบแล้วกัน หันซ้ายหันขวา หันซ้ายหันขวาเร็วๆนะครับโอ้โห frame rate ไม่มีตกนะครับ ดูเห็นปะ นี่มันดีกว่า ก็สวัสดีนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมาสอน การ ใช้โปรแกรมแชร์หน้าจอที่ผมใช้อยู่นะครับ ผมจะมาต่อจากคลิปที่แล้วนะครับที่ผมลงรายละเอียดการสตรีมและอุปกรณ์สตรีมไว้นะครับ โปรแกรมนี้เป็นโปรแกรมแชร์หน้าจอที่ไม่เสียรายละเอียดนะครับผมที่ผมเคยใช้มานะ ไม่ว่าจะเป็น Power Mirror หรือว่าการแชร์หน้าจอผ่าน Windows 10 นะครับ พวกนี้คือเวลาเราเล่นเนี่ย เวลาเราขยับตัวหรือเล่นวิ่งเร็วๆอะไรเงี้ยมันจะ ภาพมันจะกระตุกหรือว่า frame rate ตกนะครับ แต่โปรแกรมเนี้ย คือมันน้อยมากนะครับ เกือบจะเทียบเท่ากับ card capture นะครับผม ที่ผมเคยใช้มานะ ให้เราไปที่ Google Chrome นะครับอันนี้ผมจะสอนเลยนะครับผมจะเริ่มสอนนะครับให้เราไปที่ Google Chrome นะครับผม SCRCPY นะครับ พิมพ์เลย ให้เรามาเลือกที่ตัวเลือกแรกนะครับผม หลังจากนั้น ให้เรามา เลือกที่ตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่ามันอ่านว่าอะไรนะตัวนี้นะ คลิกเข้าไปแล้วก็เลื่อนลงมานะครับ แล้วก็จะมาเจอ ตัวดาวน์โหลด เยอะอยู่เหมือนกันครับตรงนี้ ให้เราดูที่2ตัวนี้นะครับผม Windows 32 บิต แล้วก็ Windows 64 บิตนะครับ ใครที่เป็น 32 บิต ก็ให้โหลด 32 ไปนะครับผม ส่วนใครที่เป็น 64 ก็ให้โหลด 64 นะครับ ส่วนคอมพิวเตอร์ผมเป็น 64 บิต ผมก็จะโหลด 64 บิตนะครับ คลิกเข้าไปนะครับผม โอเค เขาก็จะโหลดอยู่ตรงนี้นะ ไฟล์ไม่ใหญ่มากนะครับ โอเค เสร็จแล้ว พอเสร็จให้เราไปที่ ดาวน์โหลดนะครับผม ก็จะเจอ ชื่อโปรแกรมนะครับ 64 บิตนะครับ แล้วก็ให้เราแตกไฟล์นะครับ โอเค เมื่อเราแตกไฟล์มาแล้วเขาก็จะขึ้นตัวนี้นะครับผม นี่คือเสร็จแล้วนะครับ การติดตั้งโปรแกรมนะครับ เดี๋ยวเราไปดูการใช้งานโปรแกรมนะครับ โปรแกรมนี้เขาจะต่อผ่านสาย USB นะครับ เราต้องไปเปิด USB ก่อนนะครับ โหมดผู้พัฒนานะครับผม เราต้องไปเปิดก่อน เดี๋ยวผมจะสอนนะครับ ไปครับ ก็ขั้นตอนนี้จะเป็นขั้นตอนการเปิดโหมดผู้พัฒนานะครับผม เพื่อไปอนุญาตการใช้งาน USB นะ ไปที่ตั้งค่าของมือถือนะครับ แล้วก็ให้หาคำว่าเกี่ยวกับโทรศัพท์นะครับ เมื่อเราเข้ามาแล้ว ให้เราคลิกคำว่าเวอร์ชันตรงนี้นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ จนกว่ามันจะเปิดให้นะครับ เห็นไหมครับ ขั้นตอนที่2ที่3ที่1โอเค ตอนนี้ก็เปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ หลังจากนั้น เราก็ไปที่เพิ่มเติมนะครับ เพื่อหาคำว่าตัวเลือกโหมดนักพัฒนานะครับ เมื่อเราลงมาแล้ว ให้เรามาติ๊กตรงคำว่าแก้ไขข้อบกพร่อง USB นะครับ เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ กดตกลง นี่คือเราเปิดโหมด USB แล้วนะครับ เราก็สามารถต่อ USB แล้วก็ส่งภาพขึ้นได้เลยนะครับ ไปต่อกันที่โปรแกรมแชร์หน้าจอกันได้เลยนะครับ ไป หลังจากที่เราเปิดโหมด USB เสร็จนะครับ เราก็เชื่อมต่อ USB เข้ากับคอมพิวเตอร์และมือถือให้เรียบร้อยนะครับผม พอขึ้นแบบนี้นะครับ ก็ให้เลือกที่การถ่ายโอนไฟล์นะครับผม โอเค อันนี้เราก็กดขึ้นมาแบบนี้แล้วก็กด cancel ไปใครไม่ขึ้นก็ไม่ต้องกดอะไรนะครับผม หลังจากนั้นก็ให้มาที่โปรแกรมที่เราแตกไฟล์ไว้นะครับผม โปรแกรมแชร์หน้าจอนะ
หนึ่งครับ เมื่อเราเข้ามาที่โปรแกรมแชร์หน้าจอแล้วนะครับ ก็ให้เรากดชิปที่แป้นพิมพ์ค้างไว้นะครับ พร้อมกับกดที่เมาส์คลิกเมาส์คลิกขวานะครับผม ขึ้นมาหนึ่งครั้ง แล้วก็ให้เลือกคำว่า Open PowerShell นะครับ คลิกเข้าไปเลย เมื่อขึ้นมาหน้าตาสีฟ้าแบบนี้ เราก็ออกคำสั่งเรียกหน้าจอนะครับผม C พิมพ์คำว่า cmd นะครับ โอเค กด enter หนึ่งครั้งก็จะมาตรงนี้นะครับ ให้เราออกคำสั่งอีกว่า adb device นะครับ adb เว้นวรรค device แล้วก็ enter หนึ่งครั้งนะครับ แล้วก็จะมาตรงนี้ ก็ให้เราออกคำสั่งเรียกหน้าจออีกครั้งสุดท้ายนะครับผม พิมพ์คำว่า scrcpy นะครับ เว้นวรรคขีด b 50 m b 50 m คือ bitrate นะครับผมใส่ที่ 50 นะ ใครใส่แล้วกระตุก หรือว่ามันไม่เสถียรยังไงก็ลดลงไปที่ 30 ก็ได้นะครับผม แต่ผมใส่ที่ 50 นะครับ พิมพ์อีก อันนี้ใส่ความละเอียดหน้าจอครับขีด m 2340 นะครับ ผมใส่ความละเอียดที่ 2340 นะ ถ้าใครใส่ตัวนี้ไม่ได้ก็ให้ใส่ 1920 นะครับ Enter ไปหนึ่งครั้งนะครับ โอเค หน้าจอก็ขึ้นมาเรียบร้อยนะครับ ให้ทุกคนดูนะครับว่าเป็นยังไงนะ ส่วนโปรแกรมนี้จะไม่มีเสียงเข้ามาในโปรแกรมด้วยนะครับ จะมาแค่ภาพนะครับผม ส่วนใครอยากรู้วิธีการเอาเสียงเข้านะครับ ให้ติดตาม EP ต่อไป และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ เดี๋ยวไปดูการเล่นเล็กๆน้อยๆของผมนะครับผมโอเคเดี๋ยวผมเอาเสียงเข้าแป๊บนึงนะครับ เป็นไงครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมจะวิ่งให้ดูนะครับการเอาเสียงเข้า EP ต่อไปสามารถคุยกับเพื่อนได้นะครับ ดีกว่าโปรแกรมที่ผมใช้มาหลายๆโปรแกรมนะ โอเค วิ่งให้ดูสักรอบแล้วกัน หันซ้ายหันขวา หันซ้ายหันขวาเร็วๆนะครับ โอ้โห frame rate ไม่มีตกนะครับ ดูเห็นปะ นี่มันดีกว่า โปรแกรมหลายๆโปรแกรมเลยนะครับ เทียบเท่ากับ Card Capture โดยได้ซ้ำนะครับผม โอเคครับผม ก็อย่าลืม ติดตาม EP ต่อไปด้วยนะครับผม การเอาเสียงเข้าคอมพิวเตอร์นะครับ ขอบคุณครับ